สวัสดีครับนักเรียนทุกคน ในคาบนี้ก็มาพบกับคุณครูตะวันอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง โดยในคาบนี้นะครับ เราจะเรียนเรื่องสิ่งรอบตัวเราครับ ในหน่วยการเรียนรู้นี้ เราจะเรียนเรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตของพืชและสัตว์ สภาพแวดล้อมของแต่ละบริเวณจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน พืชและสัตว์ที่อาศัยอยู่จึงแตกต่างกันด้วย เพราะพืชและสัตว์แต่ละชนิดต้องการสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตที่ไม่เหมือนกัน พืชและสัตว์อาศัยอยู่ที่ใดกันบ้าง เรามาดูกันเลยครับ พื้นที่แรกทุ่งหญ้า โดยในทุ่งหญ้าจะพบสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งพืชและสัตว์ เช่น ต้นไม้ พุ่มไม้ วัว หญ้า ควาย แล้วก็ยีราฟครับ บริเวณที่สองนะครับ บริเวณแหล่งน้ำ ซึ่งในแหล่งน้ำนี้ครับ มีสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งพืชและสัตว์ ยกตัวอย่างเช่น เต่า ปลา แมลงปอ กบ ส่วนพืชก็จะมีดอกบัว ดอกหญ้า ต้นหญ้า บริเวณแหล่งน้ำแหล่งที่สองนะครับ ก็จะเป็นทุ่งนา ในทุ่งนาจะพบสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งพืชและสัตว์ ในที่นี้ก็จะมีนกบางชนิด ปลาครับ หอยเชอรี่ ต้นข้าว ต่อมานะครับ ก็เป็นบริเวณป่าชายเลนของเรา โดยในป่าชายเลนก็มีสิ่งมีชีวิตมากมายครับ จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันเลย หนึ่งเลยนะครับ ต้นโกงกาง นกบางชนิด งูครับ แล้วก็ปลาตีนครับผม ท้ายที่สุดนี้ครับ เป็นท้องทะเลครับ สิ่งมีชีวิตในท้องทะเลนั้นมีมากมายครับ ซึ่งในวันนี้ครูจะยกตัวอย่างให้สี่ชนิดด้วยกันครับ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ปลาครับ แล้วก็เต่า ปะการัง ปลาดาวครับ สรุปความรู้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณต่างๆในท้องถิ่น เช่น สนามหญ้า ใต้ต้นไม้ สวนหย่อม แหล่งน้ำ อาจพบพืชและสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ โดยบริเวณที่แตกต่างกัน อาจพบพืชและสัตว์แตกต่างกันด้วยครับ